กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทุกเกมก็อยู่ผมนะ Knightingale นะฮะก็เกมใหม่เนาะ store ไทยต่อ VPN ฟิลิปปินส์นะฮะถ้าใครอยากเล่นนะฮะเห็นเกมภาพ artwork สวยงามมาก แล้วก็ เป็นพิกเซลเนาะที่ทำออกมาค่อนข้างจะโคตรดีเลยนะฮะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง O Top Up นะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Summoner War Chronicle Genshin Impact นะ TOF นะฮะ Ragnarok ต่างๆนะฮะจักรวาลของ Ragnarok แล้วก็ Summoner War Chronicle Summoner War ปกตินะและอีกเยอะแยะมากมาย แล้วก็ Harry Potter ของเรานะฮะไม่ควรพลาดนะฮะแพ็คตามนี้เลยนะครับผมเนาะ ยังไงก็เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง O Top Up นะฮะ มาดู gameplay ตัวนี้นะฮะณตอนนี้นะฮะที่ผมอัดมันยังเล่นได้อยู่นะ แล้วผมก็จะเข้าไปเล่นซ้ำนะฮะ มันสนุกดี มันปิดปรับปรุงอยู่นะฮะ <laughs> แล้วใครต่อ VPN ก็ พอมันโหลดขึ้นเลขศูนย์ไม่ต้องเลขหนึ่งอ่ะโหลดสักนิดนึงเป็นสีเขียวอ่ะก็ปิด VPN เลยครับ แล้วมันก็จะโหลดตั้งแต่เลขศูนย์มา จนเสร็จเลย ถ้าใครขึ้นเลขหนึ่งได้ก็ปิด VPN แล้วก็โหลดต่อได้เหมือนกัน โหลดครั้งเดียวครับ ต่อครั้งเดียวเล่นได้หมดเลยเนาะ นี่ครับตัวแบบพิกเซลแต่ว่าเป็นพิกเซล ที่ว่าผมว่าค่อนข้าง artwork สวยนะ มันไม่ใช่พิกเซลแบบว่ากะโหลกกะลาเนี่ยมันเป็น 3D นะผม 2D มั้งเนี่ยภาพสวยมาก แล้วฉากแบบนี้มันก็ใช่ไหม แล้วการต่อสู้ดำเนินในเรื่องก็เป็นแบบเหมือน RPG นะผม ฉากต่อสู้ก็จะเป็นการ สลับโจมตีเนาะ จัดทีมต่อสู้นะฮะ บอกได้เลยว่าน่าเล่นมากๆนะฮะเดี๋ยวผมให้ดู gameplay ยาวๆเลยนะผม เดี๋ยวก็จะมีฉากต่อสู้ฉากนู้นฉากนี้เนี่ย ค่ายใหญ่ด้วยนะ แต่มันไม่มี auto นะครับผม ถ้ามี auto ผมว่า ดีอ่ะนะฮะiOS ไม่มีนะ มีแต่ Android นะฮะ โปรแกรมจำลองก็ BlueStacks PIE 64 บิตนะฮะ ส่วนมือถือก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว นี่ฮะ เจอศัตรูแล้วครับผม จิ้มเลย มีสาวน้อยมาด้วย จิ้มให้ถูกนะ จิ้มศัตรูไม่ใช่จิ้มสาวด้านหลังนะ <laughs> อันนั้นเพื่อนเรานะฮะ เนี่ยทำออกมาค่อนข้างจะดีครับผม แต่ว่าผมอยากให้เอฟเฟกต์มันตระการตากว่านี้ ใช่ไหมมันจะเหมือน Final Fantasy อะ เวอร์ชันเลยนะที่แบบคล้ายๆแบบเนี้ย ฉากไม่แข็งนะแต่ต้นไม้ก็ อย่างว่าเนาะแบบพิกเซลอะเนาะ 2D พิกเซลก็ มีหิ่งห้อยบินขนาดนั้นก็ถือว่าไม่แข็งนะ ก็มีอรรถรสอยู่นะ แต่ถ้ามีใบไม้ร่วงหน่อยๆก็ค่อนข้างจะดีเนาะ อันนี้ไม่มีก็ไม่ว่ากันนะ เกมมันก็อยู่ในช่วงที่ CBT อยู่เนาะ ส่วนใหญ่ฟิลิปปินส์กับ หลายๆ store นอกเนี่ยชอบจะมีแต่เกมดีๆมาก่อนเราอะ ของเรานี่ทำไมช้าเนี่ยนี่ตามจริงทดสอบภาษาไทยก็ยังได้เนาะ ส่วนมุมซ้ายบนก็จะเป็นแสงมืดนะแล้วก็ไฟ เขียวน้ำนะ นี่ครับสกง skill ก็นี่ครับไปเยี่ยงเนี่ย อันนี้คือดีสุดแล้วนะสมัยก่อนถ้าเกมตลับแบบนี้นะ เราได้ skill แบบนี้ถือว่าว้าวแล้วนะ เดินสำรวจเก็บ กล่องนะฮะของอาวุธ ย้ำนะฮะตอนนี้เข้าไปเล่นอีกรอบนึงมัน main train นะฮะอันนี้ผมอัดทิ้งไว้แต่ยังไม่ได้ลง เพราะว่ามัวแต่ stream เกมอยู่นะฮะ อันนี้อัดทิ้งไว้แล้วก็มาลงตอนหลัง ตั้งปุ่มได้นะ BlueStacks เหมือนกัน ก็ดู gameplay ไปเรื่อยๆครับท่าน นี่ก็ใส่อาวุธเนี่ยของ King Arthur มันชื่ออาร์เธอร์เฉยๆผมเรียก King Arthur กับน้องเบสนะฮะไป วิ่งตามกันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งเนี่ย กันนุ่งกันนิ่งกันนุ่งกันนิ่ง ครับดูฉากดูแสงนะฮะไม่ธรรมดานะผมว่า แล้วมันก็ไม่ได้แบบเป็นแบบ RPG ต้องเดินกว้างเก็บโอ้ยหาจนไม่เจอไม่ใช่ครับ มันจะเป็นบล็อกเล็กๆเห็นไหมเดินตามทางแล้วก็เดินได้นะเดาได้ง่ายๆภาษาอังกฤษเดี๋ยวนี้ก็แปลมีแผนที่มุมขวาไม่ได้ยากครับ นี่ปลาปิรันย่าหรือเปล่า อันนี้ปลาแบบโอ้โหใหญ่มากนะฮะ คิดถึงดราก้อนบอลแซดเลยสมัยที่เป็นใช่ไหม ตอนโงกุลยังเด็กเนี่ยมันไปล่าปลาตัวใหญ่ๆแบบนี้มากินนะ ให้บูมาทำอาหาร เห็นแล้วหิวเลยตอนดู <laughs> การ์ตูนสมัยนั้นเนาะ Speak English ครับได้เพื่อนมาแล้วแฮร์ริสนะ อันนี้เป็น2ดาวนะ2ดาวกาก เปลี่ยนอาวุธนะครับผม ก็ดูน้องแฮร์ริส ก่อนจะไปรู้แล้วก็ใส่อาวุธก่อนนะ ผมว่างานแบบดีเลยแหละเกมเนี้ย ผมกำลังจะเล่นสารต่อนะผมลง Steam มาเนี่ยอยากดูว่ามันมีอะไรบ้าง แต่ก็ ถ้าใครไม่อยากทดสอบก็ไม่เป็นไรนะถ้าไม่อยากต่อ VPN ขี้เกียจต่อก็ เดี๋ยวรอมันเปิดจริงแล้วกันแต่ว่าผมว่าแวะมาลองก็ดีเพราะว่าต่อ VPN เดี๋ยวนี้ไม่ยากแล้ว ผมก็สอนบ่อยๆนะ อันดับแรกก็ให้ล้างไฟล์ cache เลยดีกว่า ล้างไฟล์ cache แล้วก็ Google ใช่ไหม แล้วก็ใช้เมลต่อเอา เนี่ยมันทำดีมากเหมือน Nintendo เลยอะ เห็นแล้วก็คิดถึง ภาพบรรยากาศเกมแบบทำดีมาก ผมว่าดีกว่า Final Fantasy เวอร์ชันนั้นอีกนะที่เป็นแบบเนี้ย ที่เปิด store นอกอะ แม่งบล็อกเล่นไม่ได้อะ บล็อก BlueStacks นะฮะมือถือเล่นได้ BlueStacks แม่งเล่นไม่ได้ไม่ขยับเลย แฮร์ริสเป็นธนูนะฮะ จัดตามที่ NPC แนะนำไปก่อน แล้วเราค่อยเปลี่ยนแปลงทีหลังได้ เวรกรรมมาตีซากป่านะฮะ เพียง เหมือนฮิวนะตัวนี้ ปืดนะฮะถ้าไม่ตาย โหนี่เรายังไม่ได้อัพอะไรเลยนะ ยังไม่ถึงครึ่งหลอดของปลา เฮ้ยไอตัวนี้เริ่มแรงแล้ว โอ้แรงเลยเว้ยยิงธนู68นี่ ปลาบอกตาเหลือกแล้ว <laughs> ไปไหม ย่างด่วนพอกเกลือด่วนจ้า ไปเยี่ยงเนี่ย89เนี่ย เจมันหิวนี่หว่า น้องเบสนะหิวนะตรงนี้ เดี๋ยวจะมีกระชาแล้วเปิดก็นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะก็ รอเปิดจริงนะถ้าใครอดใจไม่ไหวก็อยากสัมผัสกราฟิก ไม่มีเกมเล่นต่อ VPN มาโหลดเล่นได้เลยนะฮะ ง่ายๆ สบายสบาย ชิลชิล ไปเยี่ยงนะปลาเรียบร้อยเสร็จแล้ว ก็บรรยากาศเกมนะแนวทางการเล่นนะบรรยากาศทางหมู่บ้านนะแบบนี้เลยนะเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ก็ใครจะเล่นตอนนี้ก็ maintain อยู่นะฮะปิดปรับปรุงอยู่ เนี่ยก็เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากร้านหัวทบอัพเติมเกมของเราด้วยเจอกันใหม่สวัสดีครับ